แล้ว
เอาไป
เป็นหวานค่ะ
เอาหวานจ้ะ
นะ
จะได้ทั้ง
เอาหวานหรือเอาเค็ม
อีหยังแหละ
มีไส้หวานไส้เค็ม
<laughs> บ่รู้คือกันว่ามันคืออิหยังน่ะ
จะเป็น
โตเกียว
จ้าเป็นโตเกียวยักษ์
ไส้แตก
โตเกียว
ยาวใหญ่เนี่ยสิ
ก็จะเป็นอันน้อยแต่ว่าเขามาเห็นเป็นโตเกียว
อืม
อันนี้หวานลูกอันนี้รวมจะได้ทั้งเค็มและหวานแล้วก็พริกเผาหมูหยองค่ะจะเป็นไส้เค็มที่เพิ่มพริกเผาหมูหยอง
เอาหวานก็ได้ เอาหวานสองก็ได้
เอาหยังก็ได้เอา ชิมเบิ่ง
เอาขี้ไหมคุณ
โต อิหยังนะอิหยังเกาะโตเกียว
โตเกียว
โตเกียว
เกียว
โอ้
สวัสดีจ้าทุกคน
นักมวยน่ะบ่
ไม่ต้องไปไกลค่ะ
บ่แม่น
<laughs>
น้องเขาจะเล่า เนี่ยโอ้เนี่ยมันคือนี่
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ใส่ไป ไปพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อนี่ <laughs> เห็นพี่โอมจมมาตั้งแต่โดนแล้ว
เป็นยังเดี๋ยวนี้
แมงกะชอนแมงกีซ่อนแมงกีซ่อน
อีโปม
แมงจีซอน
อันนี้ขี้หลีดแมน
เอากี่ลิตรนี่ละ
ขี้หลีดดีกว่าเนี่ย
เออเอาจานนี้แล้วแม่ได้ยิบแล้ว
<laughs> กินแล้ว
ได้ป่ะ
กินแล้ว
แถมกีซ่อน
โอ้แถมอีก
น่ารักที่สุด จ้า
ปวด กินแล้วทั้งนั้นกะ
มีใคร
นั้นมีใครนั่นแหละ ให้มันมีในทอน
เอาบอก
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ที่ตลาดคลองถม
ของผมยโสธร
ยโสธร
งานของเราเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิมกับทีมงานของเราน้องโม น้องรัฐ
ของมักเจ้านะ
ไอ
คือบ่
ติมบ่ มักดูของหวานนะ
อยากกินอะไรไหม
แต่ มักขาวๆมากกว่า พูนขาวๆพูน
นี่
ขาวๆทั้งหน้า
เจ้าได้
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาเลาะเบิ่ง
พูดแล้วว่าจะว่า
ตลาดคลองถมอยู่ยโสเนาะว่าสิเป็นจั่งใดตอนนี้ก็ เข้ามาเลาะได้อันนั้นเติบเลยพี่น้อง น้องรัฐเพิ่นก็งอแงอยากได้นั่นได้นี่หลายอย่างพี่น้อง
ได้
ได้
เคส
ก็คือได้เคสโทรศัพท์ไปละหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้เขาขาย
เขาเลี้ยงจั่งซี้บ่
เขาเลี้ยง
เออคักเว้ยเนาะ
โอ้เขาเลี้ยงใส่อัน
อยากเอามาเลี้ยงอยู่บ้านเราไป
ใส่หยังเกาะ
ผัดไทย
แตะไข่อะนะ ของเยอะมาก
ตัก
ของหลายแห่งอีหลีพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งนำกันเนาะ
จักบาทเลยเนี่ย17เอา
เอามาเลง มาเลงเลย เอาล่ำที่แหละ
เอาสาวลำแม่สาวมาลำสิแม่
สุดยอดเลย ตอนนี้ก็รอถ่าสาวๆเลือกเสื้อผ้าเนาะเฮาบ่ฮู้ว่ามาหยังซะดอก จักมาหยังเฮา พาสาวๆมาเลือกเสื้อผ้ามาเลือกเครื่องของ
แต่ไม่ลายเสื้อผ้า
ฮะ สิใส่อันนี้นี่บ่ คือนกอัน นกอิหยังก่อน
สิให้ข้อยว่าบ่แต่ผู้สาวเก่าจะใส่เจ้ายังมากฮะ
<laughs>
บานแตก คืนได้บัดนี้ โอ้โอนมาลายนั่นไหล
คือนกกระจอกเทศนี่อย่าใส่มันเป็นขนผึ้ง
เอ้ ย ผู้สาวจะใส่จะคือว่างาม สีฟ้าๆหั่น
พี่อย่าเพิ่งเอาเงินก่อนจะไม่ได้
ฮะ
โอ้ย
คือหยอกเขาว่างาม นะวันน่าสิซื้อคนนกกระจอกเทพว่ะสะ
พูนเบิ่งน้องมันเฮ็ด
เปลี่ยนเรื่องเนาะเปลี่ยนเรื่องเนาะ
<laughs>
เจ้า โอ้
คักหลาย
อย่าให้ฉันต้องพูดนะ
Galaxy A54 5G
เป็นของ
เอา มาถ่ายตอนกินอยู่
คืนแล้วแหละแบบนี้ เนาะสัญชาตญาณเนาะได้ยินเสียงดนตรีแล้วก็สิคืนแล้ว
อย่า
<laughs>
อย่า
นี่ คือได้ได้สิยอดได้สิยอดได้สิยอดเลย
โอ้ย
อ่ะซูมอ่ะมาสิจ้าใหม่มามา เออ เอา เอาเอา
<laughs>
เอา
ผู้สาวพี่น้อง ถือ
เอาเอาเอา
ไปถือ ไปถือคอตำรวจ
เอ้ยเอ้ย เอา เอาไปใส่เลย คนเท่าเด๋ ไม่ไม่ ไปใส่น่ะ ไปใส่ สิไปใส่
ตำรวจตำรวจ
อย่าเฮ็ดโตมีพิรุธเพิ่นสิฮู้ เร็วๆยังเว้นๆเอายังเว้นๆเอา พี่น้อง เห็นตำรวจแล้วตาตีตาล้นเลยเนาะ ไปเฮ็ดหยังผิดมา
ยันจับตรวจเหี่ยว
อ่า
แล้วมันสิยุ่ง
คืออยู่ด้วยเจ้า มึงตาย คืออยู่ด้วยนะ
ยันเขาจับตรวจเหี่ยวแล้วมันสิยุ่ง อีหลี
ก็ลืมไป ว่าเจ้า
ไปแล้วบ่ ข้ามถนนดีกว่า รถหลายแฮง
เอ้าเบิ่งทางนี้ จะเบิ่งไปแล้ว
รถหลายแฮงอีหลีสิข้ามได้บ่ล่ะฮะ
คนละเบิ่งบ่ทางเลยเนาะ
มา มาเร็ว เร็ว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  เร็ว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  พอตำรวจพี่น้อง ถอยหลังจากเกือบถอยนะบ่ท่าน
มันฟังแล้ว พูดพูดพูดรถ
ถอยหลังจากเลย ไปพี่น้อง ก็จะได้เดินทาง
ไปกินอะไรแหละ
ฮะ
เอื้อยว่าสิพาไปกินหยัง
ยังสิไปต่ออีกบ่นี่
ไปทาเบิ้งพี่น้อง
เธอ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอกินน้ำหน่อยเด้อครับ
บ่ได้จ้ะ <laughs> บ่ได้
ผมบ่มีเงินนะผม
บ่ได้ไหมคะ
มาหา FC
อืม
ให้มารับเงินแต่ว่ามิดครับบ่เห็นตอนนี้
อ๋อ
อยู่ไสล่ะ
FC ให้มารับนี่แหละครับผมก็มาบักไกลนึง
วันนี้แค่สอง
ผมมาหา FC แต่ FC เบี้ยวผม
เอา
มาไกลไหม
มาไกลมาก
มา
ก็คือตอนนี้บ่มีเงินกินข้าวเลยตอนนี้นะ
จากที่ใด สิไปนอนไสล่ะบัดนี้
ผมก็สิกลับบ้านพุ่นแหละครับ
บ้านจะอยู่ไส
บ้านผมอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นว่าซั่น บ่ มาไกลแท้สะ
อ้าว
สาวลืมตะเกียบ สาวลืมตะเกียบ สาวลืมไม่ถูก
ชื่อก็คือหมดไปกวน หนาวอ่ะ
ก็คือเฮาได้ออกมาจากยโสเนาะ เดินทางมาจากยโสมาพนมไพรคือเก่าอีกพี่น้องมาไว้กินข้าวบ่แม่นมากินข้าว
จะว่ามาแต่ขอนแก่น ไหว
<laughs> บ่ผมเว้าหยอกซื่อๆ
<laughs> บ่ หยอก
ผมเบิ่งอ่านในอันหลายโพด <laughs> เบิ่งในอันหลายโพด ติดปากพี่น้อง
ในอ่ะ
มาแวะกินหมูกระทะ
ไส้เค็มเอ๊ะอันนี้หรือเปล่าวะ
มาแวะกินหมูกระทะเนาะอยู่พนมไพร
น่าจะใช่ ขอบคุณค่ะ
โอ้เขาจัดมาให้แบบนี้เลยแม่นบ่
มันเป็นชุด
โอ้เป็นสูตร
แถมด้วย
แถมชุดใหญ่สองชุดแถมชุดหน่อยชุดหนึ่ง
บ่ แถมหนึ่งชุด
โอ้โหสองชุดแถมหนึ่งชุด
เบิ่งบ่ออกด้วยตัวใดหน่อยตัวใดใหญ่สำคัญเลย
<laughs> มาพี่น้อง กินหมูกระทะ
โอ้โห
ของ ไม่เคยกินเลย
อร่อยหวานอันหนึ่งเค็มอันหนึ่ง อันนั้นจะเค็มอันนี้จะหวาน
โตเกียว
ป๊าดยาวแท้
คือไปกินไก่ใช่ปะมันอยู่โตเกียวมันนะ
อยู่ไสล่ะ ญี่ปุ่น
โตเกียว
<laughs> ได้แต่โตเกียวเราบ่อยู่ว่าอยู่ประเทศใด
จัก
มันกรอบ
พายเลาะกับที่หนึ่งพี่น้อง ว่าแต่คำ ไปโหลดเตรียมไปโหลด <laughs> ส่วนกระโหลก
ที่จะได้เอาไป
มาน้องเอาไปเลย
ปุบปับปุบปับปุบปับว่าแต่คำพี่น้องส่วนกันไปโหลด
อร่อยไหม
อันนี้คือแป้งกันบ่
เจ้าสิเป็นนายอันแล้ว
ยิบได้เลยบ่ครับ
บ่ได้
ยิบได้เลยบ่
ยิบไปเลย
บ่ได้จ้ะ
<laughs> อยู่ว่าเพิ่นกิน
เอ้ย
ลูกชิ้นบ่ กินแล้วก็เอาไปจิ้ม
จุย คนละอีกแล้วเนาะ บอกพี่ สภาพ
สดขนาดเรากะ มักแล้วแห้งเลย <laughs> ในอันสดแห้ง
อิหยังก็
กำลังฮอตกำลังดังเพิ่น
ไปถามเขาดาดหนาในอันกรุงเทพนะ จานละ30 บาทมีบ่ครับวะ
อันอิหยังก็สวัสดึงสวัสดงอิหยังแหละ
ยังก็วะ
<laughs> อาหารอะไร อาหารญี่ปุ่นบ่อาหารอิหยัง เป็นตาหัวพี่น้องแต่ละมื้อก็พอได้หัวนำ TikTok เข้าไปแล้วก็
แม่นบ่แม่นเบิ่งผู้สาวบ่พอได้หัว
เอ๊ะก็อยากหาผู้สาวแหละแต่ว่ามั้นอะไรขึ้นมา
เอ ย
เอาลงมือแม่ ยอง ยองอย่านั่ง วันนี้มากินหมูกระทะ